เสียงลมพัดวูบผ่านทุ่งนาในยามค่ำคืน หมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมป่าลึกทางภาคเหนือดูสงบ แต่ภายในใจของวิชาญ ชายหนุ่มวัย 30 ต้นๆ กลับเต็มไปด้วยความปั่นป่วนยากอธิบาย เขามักจะฝันซ้ำๆ มาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ในฝัน เขาไม่ได้เป็นมนุษย์ แต่กลับอยู่ในร่างพญางูจงอางตัวมหึมา กำลังเลื้อยไปในป่าใหญ่อันมืดมิด และจบลงด้วยความเจ็บปวดสุดแสน ภาพของชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง ใช้ดาบและพร้าฟันลงมาที่หัวและท้ายทอย จนเลือดกระเด็นไปทั่ว ความเจ็บและความแค้นยังคงติดตามมาทุกครั้งที่สะดุ้งตื่น ตั้งแต่เล็ก พ่อแม่สังเกตเห็นว่า วิชาญมีรอยแผลเป็นแปลกๆ ที่ท้ายทอย ราวกับถูกของมีคมฟาดอย่างแรง หมอที่ตรวจไม่เคยอธิบายได้ว่ามันมาจากไหน รอยนั้นทำให้เขาถูกเพื่อนล้อเลียนอยู่บ่อยครั้ง แต่สำหรับตัวเขาเอง มันคือบาดแผลที่มีชีวิต เพราะบางคืนมันจะปวดแสบปวดร้อนขึ้นมาอย่างกระทันหัน เหมือนเตือนถึงอดีตที่ยังไม่จางหาย วันหนึ่ง วิชาญได้ไปกราบพระอาจารย์คำฝน พระผู้ใหญ่ประจำวัดในหมู่บ้าน ผู้คนต่างเคารพว่าท่านเป็นผู้ทรงอภิญญา เมื่อท่านมองเห็นรอยแผลที่ท้ายทอย ท่านเพียงยิ้มบางๆ และพูดว่า เจ้ามิได้เป็นเพียงลูกชาวบ้านธรรมดา กรรมเก่าในอดีตชาติยังติดตามเจ้าอยู่ รอยนี้คือร่องรอยแห่งความตาย ที่เคยถูกทำร้ายตอนเจ้ามีร่างเป็นพญางู วิชาญได้ยินก็รู้สึกทั้งตกใจและโล่งใจไปพร้อมกัน เพราะมันตรงกับฝันที่ตามหลอกหลอนมาทั้งชีวิต อาจารย์ยังบอกอีกว่า คู่ครองของเขาในอดีตก็ยังเวียนว่ายอยู่ใกล้ และไม่นานก็จะได้พบกัน ไม่นานหลังจากนั้น วิชาญก็ได้รู้จักกับมาลัย หญิงสาวในหมู่บ้านเดียวกัน ตอนแรกก็เป็นเพียงการทักทายธรรมดา แต่เมื่อสบตากันครั้งแรก เขากลับรู้สึกเหมือนหัวใจสะท้านแรง ภาพในฝันผุดขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว นั่นก็คือ หญิงงูคู่ชีวิตที่เคยอยู่ข้างเขาในชาติปางก่อน ที่น่าประหลาดคือมาลัยเองก็เล่าว่า เธอมักฝันเห็นตนเองเป็นงูใหญ่สีขาว เลื้อยเคียงข้างพญางูดำในป่า และจบลงด้วยการถูกฆ่าตายเหมือนกัน เมื่อเล่าทั้งหมดให้อาจารย์คำฝนฟัง ท่านก็ยืนยันว่า นี่คือคู่แท้ที่เวียนว่ายมาด้วยกัน วันหนึ่ง วิชาญได้พบกับชายชราผู้หนึ่งที่ย้ายมาอยู่ในหมู่บ้านใหม่ แค่เห็นหน้าก็รู้สึกเหมือนพิษเก่ากำลังไหลกลับมา เพราะเขาจำได้ชัดว่า นี่คือร่างใหม่ของชายที่เคยเป็นหัวหน้ากลุ่มชาวบ้านผู้ฆ่าเขาในอดีตชาติ แต่ครั้งนี้วิชาญเลือกที่จะไม่ทำตามความโกรธ เขาน้อมมือไหว้แล้วกล่าวเบาๆ ว่า ผมอโหสิกรรมให้แล้วครับ แม้เขาจะให้อภัย แต่ไม่นานชายชราก็ล้มป่วยอย่างกระทันหัน ลูกหลานลำบากสูญเสียทรัพย์สิน ทุกคนพากันซุบซิบว่าเป็นผลกรรมเก่าที่ตามทัน คืนหนึ่งหลังเสร็จงานบุญกลางวัด วิชาญกับมาลัยเดินกลับบ้านทางคันนา จู่ๆก็มีเสียงฟอ ฟอ ดังขึ้นจากทุ่งหญ้า เงาดำยาวหลายสายเลื้อยออกมาช้าๆ ดวงตาสีทองวาววับกลางความมืด ปรากฏเป็นงูจงอางใหญ่หลายตัวเลื้อยเข้ามาโอบล้อม แทนที่จะทำท่ากัดพุ่งเข้าหา พวกมันกลับก้มศีรษะต่ำลงพร้อมกัน ราวกับแสดงความเคารพ วิชาญยืนนิ่ง น้ำตาไหล เพราะเขารู้ได้ทันที นี่คือลูกน้องงูเก่าที่เคยรับใช้เขาในอดีตชาติ ในห้วงจิตมีเสียงกระซิบดังขึ้นว่า พญา ท่านกลับมาเกิดเป็นคน เราขอน้อมเคารพต่อบารมีเก่า งูเหล่านั้นเลื้อยโค้งเป็นวงรอบทั้งสอง ก่อนจะค่อยๆจางหายไปในเงามืด ทิ้งไว้เพียงความสงบปนขนลุก เมื่อเล่าให้อาจารย์คำฝนฟัง ท่านเพียงกล่าวว่า สัตว์ทั้งหลายก็มีกรรมและบุญเก่า ลูกน้องจึงมาเคารพเจ้า แต่จำไว้ อำนาจแท้จริงมิใช่อำนาจของงูหรือบริวาร แต่อยู่ที่การใช้ชีวิตเพื่อผู้อื่น อาจารย์คำฝนจึงสอนให้วิชาญกับมาลัยฝึกนั่งกรรมฐาน หากอยากพ้นบ่วงกรรม ต้องฝึกจิตให้เข้มแข็ง ไม่หลงไปกับภาพอดีต ทุกค่ำคืน หลังจากทำงานบ้านเสร็จ ทั้งสองจะนั่งขัดสมาธิภาวนาในเรือนเล็กๆ เพ่งลมหายใจเข้าออกอย่างสงบ ในสมาธิ วิชาญมักเห็นงูดำใหญ่เลื้อยออกจากร่างแล้วจางหายไป ส่วนมาลัยได้ยินเสียงสวดมนต์ดังก้องในใจ ทำให้รู้สึกอบอุ่น คืนหนึ่ง ระหว่างนั่งสมาธิ แผลที่ท้ายทอยของวิชาญร้อนวาบเหมือนเปลวไฟ เขาแทบจะสะดุ้ง แต่ทันใดนั้นเสียงอาจารย์คำฝนดังก้องในใจ อย่ากลัว นี่คือกรรมเก่าที่กำลังคลาย ทันทีที่หลับตาลง เขาเห็นภาพในอดีตชัดเจน ภาพชาวบ้านกำลังใช้พร้าฟันลงที่ท้ายทอยของตนเองตอนอยู่ในร่างพญางู ความเจ็บปวดนั้นไม่ทำให้เขาโกรธอีก มีเพียงน้ำตาไหลรินออกมา ราวกับใจได้ปล่อยวางแล้ว หลังจากนั้นรอยแผลเป็นยังคงอยู่ แต่ความปวดแสบไม่หวนกลับมาอีก มันกลายเป็นเพียงเครื่องหมายเตือนใจว่า เขาได้ผ่านพ้นความโหดร้าย และเลือกที่จะให้อภัย เมื่อจิตใจสงบลง วิชาญกับมาลัยหันมาช่วยเหลือสังคมมากขึ้น พวกเขาช่วยหาน้ำสะอาดให้หมู่บ้าน ซ่อมถนน ทำบุญเลี้ยงเด็กกำพร้า และเป็นแรงบันดาลใจให้ชาวบ้านหันมาสามัคคีกัน ความเสียสละและความเป็นผู้นำทำให้วิชาญได้รับการเลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ ไม่ใช่ด้วยเงินทองหรืออำนาจ แต่ด้วยศรัทธาและความดีที่ทุกคนเห็นจริง คืนหนึ่งหลังงานบุญใหญ่ วิชาญยืนมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาว เสียงกลองเพลยังสะท้อนในสายลม เขาได้ยินเสียงอาจารย์คำฝนดังขึ้นข้างหู การเวียนว่ายตายเกิดมิได้มีไว้เพื่อชำระแค้น แต่เพื่อให้เข้าใจธรรมะของชีวิต เมื่อเจ้าสามารถให้อภัยและใช้ชีวิตเพื่อผู้อื่น นั่นคือการชนะที่แท้จริง วิชาญยกมือไหว้ น้ำตาแห่งความปลดปล่อยรินออกมา ข้างกายมีมาลัยยืนยิ้มอ่อนโยน ทั้งสองรู้แล้วว่า แม้จะเคยเป็นพญางูที่ต้องพบจุดเถที่โหดร้าย แต่ในชาตินี้พวกเขาได้พบเส้นทางใหม่ นั่นก็คือ เส้นทางแห่งความรัก เมตตา และการช่วยเหลือผู้คน